กับใคร
อืมอืม
บอกเขาบอกให้ไปทุบรถสิอย่างเนี้ยคุณใช้สิทธิ์เรียกร้องทางนี้สิคุณใช้สื่อสิ
ค่ะ ใช้สื่อสิพอทุบแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตประมาณนั้น
คนข่าวโตทีนี้ประเด็นเนี่ยการทุบรถเนี่ยมันก็มีอยู่มันจะมีอีกแบบหนึ่งประเภท
ค่ะ
ผู้บริโภคที่ไม่ได้ซื้อรถเงินสด
ค่ะ
คือซื้อโดยวิธีการเช่าซื้อคือผ่อนชำระอยู่
อืมแบบไฟแนนซ์อืม
ทีนี้กรรมสิทธิ์เนี่ย ต้องบอกเตือนนิดหนึ่งกรรมสิทธิ์ยังไม่ได้เป็นของทางผู้บริโภค
ค่ะ อ๋อ
นะครับกรรมสิทธิ์จะ
อยู่ที่ไฟแนนซ์
อยู่ที่ไฟแนนซ์จะโอนมาต่อเมื่อผู้บริโภคเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
ผ่อนชำระหมดแล้ว
ผ่อนชำระครบถ้วน
ครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าเราเกิดกรณีแบบว่ารู้สึกโมโห ตอนที่ไปซื้อเนี่ยทำไมเขาดูแลดีจังเลย แต่ปรากฏว่าพอมีปัญหาทางโชว์รูมเองเนี่ยไม่มีการดูแลเลยไปทุบรถแบบนี้ เราอาจจะถูกแจ้งความในการดำเนินการทำให้รถของไฟแนนซ์ชำรุดเสียหาย
เสียทรัพย์เสียทรัพย์
ใช่ครับ
เสียทรัพย์แบบนั้น
ครับ
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
คือทางที่ดีเนี่ยควรใช้สคบในการเจรจา
ครับ
ครับ
และอย่างที่ผ่านมาเห็นข่าวนะคะของสื่อต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะในการที่มีการเรียกคืนมีการเข้าไปสำรวจตรวจสอบ
ครับ
แบบนี้มันมีการร้องไปที่สคบบ้างหรือเปล่าคะ
คือในส่วนของเรียกคืนทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ของไทยเนี่ยยังไม่มีนะครับแต่ถ้าร้องที่สคบมีครับในการรถที่มีปัญหาก็ให้บริษัทตรวจสอบอย่างผู้ร้องเนี่ยแจ้งกับทางเราว่าเนี่ยรถมันอยู่ๆเครื่องยนต์มันดับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะอืมอืม
ดับเพราะสาเหตุอะไร
ค่ะ
ซึ่ง เมื่อไม่มีคำตอบนะครับก็เชิญบริษัทเข้ามาหาว่าจริงๆรถคันนี้มันดับอย่างที่ผู้ร้องแจ้งมาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มันเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ไหมนะครับมันเป็นรายคัน
ค่ะ อืม
แต่ว่ายังไม่มีเรียกแบบทั้งรุ่น
อืมคือส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีการเรียกกลับไปเช็ค
นะครับ
ครับ
ทั้งรุ่นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขามีพอมันเกิดปัญหาคันสองคันมันจะมีการเข้าไป
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เหมือนเรียกให้เข้าไปเช็คระบบแต่ไม่มีการส่งคืนทั้งคันใช่ไหมคะไม่มีการแบบว่ามาแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ยังไม่เคยมี
ครับ อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ซึ่งตามกฎหมายมันไม่มีอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
ไม่มีครับ
นะคะเห็นมีหลายคนเนี่ยถามว่าอย่างเรื่องของค่าเสื่อมราคารถสมมติว่าใช้ไป6เดือนเกิดปัญหาขัดข้องซ่อมแล้วมันไม่เป็นไปตามเขาเรียกว่าใช้เงินอะเยอะเยอะเกินไปนะคะตรงนี้เราสามารถเรียกค่าเสื่อมกับทางของบริษัทจัดจำหน่ายได้ไหมที่เป็นตัวแทนอย่างยี่ห้อต่างๆแบบนี้ค่ะในเมื่อแบบว่าใช้งานมาแล้ว6เดือน
ครับ
กดอาจจะมีการการันตีว่า3ปีนี้อาจจะต้องไม่มีการซ่อมแบบนี้ค่ะตรงนี้ทางโชว์รูมเองทางบริษัทจัดจำหน่ายเองเขาสามารถที่จะจ่ายค่าชดเชยอะไรให้เรายังไงแล้วมีค่าเสื่อมของราคารถหรือเปล่าคะ
คือแยกเป็น
อืมอืมอืมค่ะ
ประเด็นนี้กันครับ ในค่าเสื่อมของตัวรถเนี่ย
อืม
โดยทั่วไปเนี่ยทางเราหรือผู้ร้องเนี่ยจะเรียกไม่ได้บริษัทจะเป็นผู้เรียกเพราะเรานำรถมาใช้นะครับแต่เราจะเรียกในค่าเสียโอกาสอย่างเช่นว่ารถเนี่ยมันพังบ่อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ก็ซ่อมอยู่อย่างนั้นแหละแก้ไขไม่หายสักทีแต่เรามีความจำเป็นต้องใช้รถเนี่ยเราเรียกค่าเสียโอกาสอย่างเช่นว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ค่าแท็กซี่
ค่ะ
ค่าเดินทางค่าเช่ารถ
เหมือนแบบว่าสมมติว่าเราค้าขายโดยใช้รถกระบะอยู่คันหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วใช้ไปแค่ประมาณ6เดือนหรือปีหนึ่งปรากฏว่าไม่เป็นไปตามที่เขาโฆษณา
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วต้องนำซ่อมตลอดเลยอันเนี้ยเราสามารถเรียกกับบริษัทเรื่องของค่าเสียโอกาสในการ ประกอบกิจการทำมาหากินได้
ครับ ครับผม
อืม
แต่ในหลักการเรียกก็คือ
ค่ะ
เรียกอย่างมีเหตุผลนะครับ
อืมไม่ได้เอารวย
ไม่ใช่ ใช่คือหมายถึงว่าสมมุติว่าคุณอ้างว่าคุณค้าขายสินค้าโดยใช้รถคันนี้นะครับ
<laughs> นะคะ ค่ะ อืม
ได้วันนึงเนี่ยประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับคุณจะไปเรียกเป็นวันละหมื่นสองหมื่นไม่ได้นะครับคุณจะเรียกได้แค่ว่าในการที่คุณไม่ใช้ประโยชน์เนี่ยรถอย่างที่เราตีค่า
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
สมมติว่าเราเช่าวันละพัน
อืม
1,500เนี่ยมาตีตรงนั้น
ค่ะอ้าวแล้วดิฉันเรียกค่าสมมติว่าเวลาดิฉันเอารถกระบะไปขายสมมติว่าขายพวกของพวกผลไม้สดก็ได้เข้าไปตามหมู่บ้านแบบนี้ดิฉันไม่สามารถเรียกว่าสมมติว่าเข้าออกวันหนึ่งสามารถที่จะขายผลไม้อย่างนี้ได้สักประมาณ5,000
นะครับ ครับ ครับ ครับ
6,000ต่อวันแบบนี้เรียกไม่ได้เหรอคะเรียกได้ราคาเช่าเหรอคะ
คืออย่างนี้ฮะจริง ๆแล้วเนี่ยกรณีที่ผู้บริโภคไม่ได้ใช้รถแล้วก็เอารถเข้าไปซ่อมที่ศูนย์
อืม
แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยศูนย์เขาจะไม่มีรถสำรองให้
อืม
น้อยมากเลยที่ศูนย์บางบริษัทจะมีให้
อืม ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เราไม่มีรถใช้งานเนี่ยสิทธิ์ของผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะไปเช่ารถที่อื่นเพื่อมาทำการค้าได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่ากรณีที่เราจะไปคำนวณจากค่าใช้จ่ายที่เรา
อืมอืมอืม
สามารถประกอบธุรกิจได้
อืมคือว่าแล้วก็ทาง
นะครับ
เหมือนทางศาลเองหรือว่าเวลาฟ้องร้องกันมันเห็นภาพมากกว่า
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคือเวลาไปเช่ารถแต่ละคันวันหนึ่งเพราะว่าค่าเสียประโยชน์เองอันนี้ไปเรียกร้องค่าเสียหายกับบริษัท
ครับ
ก็ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะอันนี้เราพูดถึงหลังจากที่ไปซื้อรถมาแล้วและเรื่องของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่
ใช่ครับ ครับ
เราจะได้รถอันนี้เนี่ยเวลาที่เราจะไปซื้อรถนะคะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์มือสองหรือว่าเรื่องของรถใหม่ป้ายแดงทุกอย่างสามารถที่จะชำรุดเสียหายได้ทั้งนั้นแต่ว่าการป้องกันนะคะเราเริ่มแต่การป้องกันแล้วเราควรที่จะทำยังไงบ้างในการที่จะไม่
ครับ ครับ
ได้รถที่สมมติว่าใช้มาแค่เดือน2เดือนแล้วเกิดความชำรุดเสียหายอย่างรถใหม่เนี่ย
ครับ
มันมีโอกาสน้อยแต่ถ้าเป็นรถมือสองเองล่ะคะ
ครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกอะ
อืม
รถเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้างมีมูลค่าสูงนะครับ
ค่ะ
อย่างเราจะซื้อก็ควรจะหาข้อมูล
อืมค่ะ
นะครับในรถของแต่ละรุ่นที่เราสนใจเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยนะครับอย่างผมจะยกตัวอย่างเป็นรถมือหนึ่งกับมือสองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างรถมือหนึ่งมือสองเนี่ย
อืม
รถมือหนึ่งเนี่ย คนที่ซื้อถ้าเราไม่รู้นะครับ
ค่ะ
หาข้อมูลได้หลายช่องทางทางอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีขับของรถแต่ละรุ่น
อืมอืม ค่ะ
หรือว่าข้อมูลจาก เพื่อนจากช่างเลยก็ได้นะครับว่า
อืมอืม
รถรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อเรารู้ว่าเพราะบางทีเนี่ยในสิ่งที่ร้องมาเนี่ย ร้องในเรื่องของสิ่งที่แก้ไขไม่ได้อย่างเช่นว่ารถบางรุ่นเนี่ยเป็นรถเครื่องที่มีกำลังเครื่องยนต์สูง
อืม
แล้วเขาก็จะมีเสียงหรือว่ามีรอบในการตัดที่ค่อนข้างมันเหมือนกับ นิสัยเฉพาะของรถแต่ละรุ่น
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นอันตรายอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคุณคาดหวังว่าคุณซื้อมาเนี่ยมันต้อง นิ่มต้องเงียบอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสเปคที่ออกแบบมาอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะอืมอืม
ถ้าเราศึกษาแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่เกิดปัญหาที่ต้อง
ค่ะ
มาร้องเรียนนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของรถมือสองเนี่ย
ค่ะ
รถมือสองมันอยู่ในช่วงของ แบ่งเป็น2ส่วน
อืมอืม
ถ้ามันอยู่ในส่วนของวารันตีของ บริษัทผู้ผลิตอย่างเช่นว่า
ค่ะ
100,000 โล
อืมอืม
หรือ3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นรถมือสองเนี่ยยังไม่ครบกำหนดเวลาเราซื้อไปทางบริษัทแม่บริษัทผู้ผลิตเขาก็ยังดูแลนะครับแต่ในส่วนของถ้ามันเลย
อืม
วารันตีของบริษัทแม่ไปแล้วเนี่ยการดูแลเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ผู้ขายแต่ในส่วนผู้ขายเนี่ยมันก็ต้องตกลงกับผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับบางเต็นท์รถเนี่ยเขาจะรับประกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
3 เดือน 6 เดือนนะครับแต่ว่าบางเต็นท์ไม่รับประกันก็หมายถึงว่ามันเรื่องของการตลาด
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ถ้าอย่าง ท่านพิธีกรเป็นผู้บริโภคต้องการซื้อรถคันหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็ศึกษาอ๋อเต็นท์นี้เขามีการ
อืม
warranty นะ
ค่ะ
เราก็ต้องอยากจะซื้อเต็นท์ที่มี warranty ให้นะครับเดี๋ยวในจุดนี้
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ครับเพราะแล้วว่ามันไม่มีกฎหมายที่ต้องบังคับว่า
คือยังไม่มันยังไม่มีกฎหมายชัดเจนใช่ไหมคะสำหรับเรื่องของการซื้อขายรถเองหรือว่าทั้งเป็น
เต็นท์ ใช่ครับ ใช่ไม่ใช่รถมือสอง
มีไหมคะ
ในการซื้อสินค้า
รถมือสอง
ใช่ครับสินค้า
ใช้แล้วอะครับ
อืมอืม
ใช้แล้วมัน
สินค้าใช้แล้วเนี่ยจะไม่มีการรับประกัน การรับประกันนี่จะเกิดจากการที่ผู้ประกอบธุรกิจเป็นผู้รับประกันเองส่วนใหญ่ก็จะ3 เดือน6
ค่ะ อืม
เดือน
เหมือนเขาไปกำหนดเองใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะเพราะว่าอย่างบางเต็นท์เนี่ยดิฉันเห็นบางทีการันตีปีหนึ่งถึง
แล้ว
ใช่
3 ปีเลยเท่าๆกับรถ
ใช่ครับ
ครับ
ที่เราซื้อใหม่เลยอันนี้มันเป็นเรื่องของการคู่แข่งทางการตลาด
รถใหม่ ใช่ ใช่
ใช่ครับ
กันเอง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่กฎหมายไม่ได้มีกำหนดว่าเต็นท์รถที่มือสองเนี่ยต้องมีการการันตีให้กับลูกค้ายังไงเท่าไหร่
ใช่ครับไม่มีมันจะมีในส่วนของเรื่องก่อนซื้ออย่างรถมือสอง
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างสคบเราก็บอกว่าให้มีฉลาก
อืมอืมอืม
ฉลากก็หมายถึงว่าในรถมือสองเนี่ยมันต้องเขียนอะไรไปบ้างอย่างไปซื้อว่าเลขเครื่อง
ค่ะ อืมอืม
เลขตัวถังคืออะไรสีนะครับกรรมสิทธิ์เนี่ยมันติดกรรมสิทธิ์อยู่กับใครรถคันนี้
ค่ะ อืม
ผ่อนหมดหรือยังอะไรหรือยังในส่วนนี้ที่เป็นตัวที่บังคับอย่างผู้บริโภคเข้าไปก็ต้องดูเพราะว่ามันจะมีปัญหาเวลาเราซื้อมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เครื่องไม่ตรงกับเล่มที่จดทะเบียน
อื
ตัวถังมันไม่สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์กันได้นะครับแล้วก็ในภาระผูกพันนะครับถ้าเกิดชื่อเจ้าของที่ขายเนี่ย
ม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
กับคนขายไม่ใช่คนเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะโอนกันได้
อืม เหมือนที่เวลาที่เขาซื้อแล้วเขาบอกว่าโอนลอยไว้รถบางอันที่ติดไฟแนนซ์ไว้อันนี้ต้องคือผู้บริโภคเองก็ต้องตรวจสอบ
ครับ ใช่ ต้องรู้ครับต้องรู้เลยก็อย่างเต็นท์เนี่ยเขาก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ติดไฟแนนซ์นะ
อืมค่ะ อืมอืมอืม
วันที่คุณจะไปทำสัญญากันเนี่ยเต็นท์ก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องไปปิดไฟแนนซ์
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับถ้าอย่างนั้นมันจะมีปัญหาในช่วงการโอนการอะไร
แล้วอันนี้ถ้าไฟแนนซ์เอ้ยไม่ใช่ถ้าเต็นท์เขาไม่บอกเขาผิดไหมคะอยู่ๆเขาพูดอย่างดีเลยว่ารถคันนี้เพิ่งใช้มาแค่2-3 ปีรถมือเดียวแต่ว่าไม่ยอมบอกว่ารถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่เราก็คิดเองจินตนาการเองว่ารถมันน่าจะปลอดไฟแนนซ์มาแล้วแต่ปรากฏว่าติดไฟแนนซ์อยู่
ครับ ครับ อันนี้เขาผิดอยู่แล้วครับเพราะมันเป็น
ค่ะ อืม
บังคับของเป็นประกาศของทางสคบนะครับ
ค่ะอืม
ในเรื่องของฉลากให้รถมือสองเนี่ยเป็นสินค้าควบคุมฉลากนะครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรถมือสองด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์เรื่องของการทำสัญญาหรือว่าข้อบกพร่องเกี่ยวกับรถนะคะสามารถโทรเข้ามาร้องเรียนกับทางตัวแทนของทางสคบได้ที่เบอร์
อัน ใช่ ใช่ครับ
023383834-6 ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ